ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลหน้ามืดพร้อมทุ่ม เก้าสิบ ล้านกระชากกลางเรอัลมาดริดมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินมหาศาลจำนวน เก้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับเรอัลมาดริดในการขอซื้อตัวเฟเดริโก บัลเบเด อนาคตของแข้งอุรุกวัยเริ่มมีคำถามมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อราชันชุดขาวดึงจูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในขณะที่สองกองกลางจอมเก๋าอย่างโทนี่โครสและลูก้าโมดริชก็ได้รับการต่อสัญญาใหม่ออกไปเรียบร้อย ด้วยเหตุนี้ทำให้มีรายงานจากสื่อในสเปนว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นเงินจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในการทาบทามบัลเบเดมาร่วมทีมซึ่งถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับเรอัลมาดริดเป็นอย่างมาก โดยข่าวดังกล่าวเชื่อว่าคาร์โล อันเชลติกำลังชั่งน้ำหนักถึงข้อดีและข้อเสียในการเก็บมิดฟิลด์รายนี้เอาไว้ในขณะที่พวกเขาอาจจะต้องการเงินทุนจำนวนหนึ่ง เพื่อคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์หน้าต่อไป ผีและหงส์แกนนำทีมพรีเมียร์ลีกแย่งเคียซ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าเป็นสี่สโมสรแถวหน้าที่มีโอกาสคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุส คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าเคียซ่ากองหน้ากึ่งปีกทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสกลายเป็นข่าวหนาหูในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังได้รับความสนใจจากสี่สโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีก รายงานข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าแสดงความสนใจเคียซ่าและต่างยืนเรียงหน้ากระดานอยู่แถวหน้าในการแย่งชิงตัวปีกวัย ยี่สิบห้า ปีมาเล่นในพรีเมียร์ลีกขณะที่บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาก็จับตามองไม่กระพริบเช่นกัน ปัจจุบันเคียซ่าเหลือสัญญากับยูเวนตุสอีกเพียง สอง ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และเบียงโคเนดี้ก็มีความต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ขณะที่ฟาลี่รามาดานีเอเย่นของเคียซ่า ยืนยันข่าวลือที่ระบุว่านักเตะเรียกร้องเพิ่มค่าจ้างในสัญญาฉบับใหม่เป็น แปด ล้านยูโรต่อปีไม่เป็นความจริง โดยเหตุนี้เองยูเวนตุสจึงจะพิจารณาทุกความเป็นไปได้ของเคียซ่ารวมถึงโอกาสขายในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ด้วยถึงตั้งราคาไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโร เรื่องนี้น่าสนใจเมื่อมิเชลเรดกูรูเกี่ยวกับข้อมูลฟุตบอลจากออปตาโจและในฐานะที่เขาเป็นแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลพันธุ์แท้ได้ออกมาเปิดเผยว่าเห็นหลายๆคนที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงออกมาเรียกร้องให้สโมสรนั้นเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกสองคนบวกเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนหรืออาจจะเป็นแนวรุกอีกหนึ่งคนหรือแบ็กขวาอีกหนึ่งคน แต่พวกเขาเหล่านั้นหารู้ไม่ว่า ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลนั้นเหลือพื้นที่ที่ไม่ใช่ผู้เล่นโฮมโกรนเพียง สอง ตำแหน่งเท่านั้นในทีม ดังนั้นการเพิ่มเติมเกิน สอง ผู้เล่นจะต้องเป็น ยู ยี่สิบสอง หรือนักเตะโฮมโกรน หรือไม่ก็ต้องขายนักเตะต่างชาติในทีมออกไปเพื่อเพิ่มพื้นที่นั้นๆ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยสำหรับเรื่องนี้ เพราะขนาดพอจอยส์เองก็ยังรีทวิตของไมเคิลรีดด้วยเลยนะครับ ถึงว่าเหล่านักข่าวสายตัวตึงถึงบอกว่าตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้จะเป็นการซื้อขายที่สโมสรลิเวอร์พูลหัวจะปวดมากที่สุดเลยทีเดียว จังหวะประสานงานของอลิสซอนและซาลาห์ในเกมกับแมนซิตี้คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล ประตูชัยของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอนฟิลด์ได้รับการโหวตคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม การจบสกอร์หน้าอัฒจันทร์เดอะคอปเกิดขึ้นจากการแอสซิสต์ของอลิสซอนเบเกอร์ ผู้รักษาประตูที่ช่วยให้หงส์แดงของเจอร์เก้น คล็อปป์เก็บชัยชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมพบกันในพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคม ลูกยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบหก คว้าอันดับท็อปในโพลของแฟนบอลทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม โดยประตูที่น่าตื่นตาตื่นใจของหลุยส์ ดิอาซในเกมกับคริสตัลพาเลสตามมาในอันดับสองแบบวุดวิด อันดับที่สามเป็นลูกยิงปั่นโค้งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเกมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ช่วงท้ายฤดูกาล ในขณะที่อีกสองประตูในท็อปไฟว์เป็นของโคดี้กักโปและดาร์วิน นูนเญซ มาเรสลุ้นร่วมก๊วนฟีมิโนทีมซาอุรุกทาบอีกสี่ซุปตาค้าแข้งตะวันออกกลาง บรรดาทีมเงินหนาในโปรลีกซาอุดิอาระเบียยังคงไม่รามือจากการเซ็นสัญญานักเตะระดับท็อปของยุโรปไปง่ายๆ ล่าสุดมีความคืบหน้ากับอีกสี่ดีลคือริยาดมาเรส ดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ วิลฟริดซาฮาปีกตัวเก่งคริสตัลพาเลส โรเบโตฟีมิโนอดีตดาวยิงลิเวอร์พูล และอีวานราคิติชกองกลางตัวเก๋าเซบียาโดยที่มาเรสกับฟีมิโนได้ลุ้นเข้าร่วมทีมเดียวกันด้วย ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลีกซาอุได้ต้อนรับสองซูเปอร์สตาร์อย่างรูเบนเนเวสที่ย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มายังอัลฮิลานเช่นเดียวกับคาลิดูคูลิบาลีก็ย้ายมาจากเชลซีตามมาที่อัลฮิลานด้วย ล่าสุดเป็นรายงานของสื่อหลายเจ้าที่เผยความคืบหน้าในการดีลอีกสี่ดาวดังอย่างมาเรสปีกแมนซิตี้ซาฮาคนสำคัญของคริสตัลพาเลสฟีมิโนที่กำลังเป็นฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและราคิติชมิดฟิลด์วัย สามสิบห้า ของเซบียา เดลิเมลระบุว่าอัลอาลีทีมน้องใหม่ของโปรลีกหากสามารถไปดิวเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีได้เมื่อไหร่ก็จะเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อดึงมาเรสออกจากเอทิฮัดสเตเดียมต่อไปทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่าปีกแอลจีเรียวัย สามสิบสอง จะพร้อมมาโกยเงินมหาศาลกับอัลอาลีด้วยภายหลังหลุดเป็นสำรองถาวรในทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นที่ผ่านมา อัลอาลีพร้อมอัดค่าจ้างอย่างงามให้อดีตดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ถึงหลัก ห้าสิบ ล้านปอนด์ต่อปีหรือเฉลี่ยสัปดาห์ละเกือบๆหนึ่งล้านปอนด์เลยทีเดียว เวลาเดียวกันฟีมิโนที่ปิดตำนานกับลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้วและถึงตรงนี้ยังคงไม่ลงเอยกับทีมใหญ่รายไหนในยุโรปนั้น เป็นข่าวจากทางฟาบริโซ โรมาโนว่าอัลอาลีก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับฟีมิโนโดยกำลังรอการตัดสินใจจากฝั่งนักเตะ หากได้ไฟเขียวจากกองหน้าแซมบ้า อัลอาลีก็จะเดินเรื่องจับนักเตะเข้าตรวจร่างกายต่อไป และจะเป็นการเอาชนะทั้งอินเตอร์กับเอซีมิลานที่สนใจอยากใช้บริการของฟีเมโนอยู่เช่นกัน ส่วนในรายของอัลนาเซอร์ที่มีทั้งคริสเตียโนโรนัลโดและกำลังจะได้ฮาคิมซีเยกไปจากเชลซี มีการตระเตรียมวันนัดพบกับเอเย่นส่วนตัวของซาฮาเอาไว้แล้ว ซึ่งนั่นคือภายในสัปดาห์นี้ เมื่อตัวริมเส้นวัย สามสิบ ก็กำลังจะหมดสัญญากับพาเลซ สามสิบ มิถุนายนนี้พอดี โดยแม้ต้นสังกัดของเขาจะเสนอสัญญาใหม่อัพค่าจ้างให้สูงสุดตลอดกาล แต่ตัวเลขก็ไม่อาจสู้ทางอัลนาเซอร์ได้อยู่ดี นอกจากนี้อัลเอติฟักที่ก่อนหน้านี้พลาดเป้าสำคัญอย่างสตีเวนเจอราร์ดที่หวังดึงมาคุมทีมนั้น มีรายงานจากสื่อสเปนมุนโดเดปอร์ติโบว่าได้ยื่นสัญญามูลค่า สิบ ล้านปอนด์ต่อปีให้ราคิติชรับไปพิจารณาแล้ว ส่งผลให้อดีตดาวเตะบาร์เซโลนาต้องคิดหนักว่าจะอยู่กับเซบีย่าต่อไปอย่างเงียบๆร่วมกับครอบครัว หรือโยกมารับเงินก้อนโตในซาอุก่อนแขวนสตั๊ดในอนาคตอันใกล้ ร็อบบี้คีนอดีตศูนย์หน้าลิเวอร์พูลได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชของมัคคาบี้เทลอาวีฟ มีประกาศในวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าอดีตนักเตะวัย สี่สิบสอง ปีเซ็นสัญญา สอง ปีเพื่อคุมทีมในอิสราเอล เขาเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด และเดินหน้าต่อไปในอาชีพโค้ชกับทีมชาติสหรัฐไอร์แลนด์ มิดเดิลสโบรและลีดยูไนเต็ด ผมดีใจที่รับความท้าทายนี้ที่มัคคาบี้คีนกล่าว ทีมของผมและผมกำลังรอคอยที่จะเริ่มต้นการทำงาน และเรามั่นใจในความสามารถของเราที่จะทำสิ่งที่จำเป็นในการเตรียมทีม เพื่อฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง คีนลงเล่น ยี่สิบแปด เกมและทำไป เจ็ด ประตูในระหว่าง หก เดือนกับหงส์แดงในฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า ก่อนจะเซ็นสัญญาย้ายกลับไปท็อตแนมฮอสเปอร์ เจ็ดสิบสาม นาทีกับนิวซีดาน ขอขอบคุณบทความจากฮอสซลอนโซ ปี สองพันสอง บรูโน่เซรูเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลพร้อมคำเยินยอจากเชลาอูริเย่ที่เปรียบเทียบเขากับซิเนดินซีดาน บรูโน่มีทักษะที่ยอดเยี่ยม วิสัยทัศน์ดี และมีสายตาผ่านบอลที่เฉียบคม ผมไม่ได้เปรียบเทียบกับซีดานได้ง่ายๆหรอกนะ และผมเชื่อว่าเขาจะสามารถเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูล เขามีการสัมผัสบอลที่เหมือนกับที่ซีดานมี ทั้งสองคนมีความคล้ายกันยามที่พวกเขามีบอลอยู่กับตัว ความเห็นของโอริเย่ที่สร้างความตื่นเต้นให้เดอะค็อปไม่มากก็น้อย โอริเย่นำลิเวอร์พูลก้าวหน้าไต่อันดับจาก สี่ สาม สอง มาตลอด สาม ฤดูกาลหลัง การได้เชรูเข้ามากุนซือชาวฝรั่งเศสหวังอย่างยิ่งว่าจะช่วยยกระดับแผงกองกลางให้ดีขึ้น สายตาของโอริเย่มักมองไม่ค่อยพลาด แม้เคยมีจุดด่างกับการคว้าชองมิเชลเฟอร์รี่ หรือกระทั่งอีกอร์บิสคาน แต่ต้องไม่ลืมผู้เล่นอย่างแกรี่แม็กอลิสเตอร์จนถึงดิทมาฮามัน และเพียงแวบแรกที่แฟนๆลิเวอร์พูลได้เห็นเชรูว่าที่ทายาทซีดานคนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ภายใต้แสงไฟที่แอนฟิลด์วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสอง เดอะค็อปส่งเสียงก้องทุกครั้งที่เชรูเคลื่อนไหว ทุกสัมผัสยามลูกบอลกระทบกับสตั๊ดสีขาว หลายคนมั่นใจว่านี่คือรักแรกพบ หลายจังหวะหลายท่วงท่า เชรูแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมเรื่องการครองบอล วิสัยทัศน์ในการเล่น และเทคนิคอันน่าทึ่ง จังหวะลุ้นทำประตูต้นเกมแต่โดนลูก้ามาเคจานีผู้รักษาประตูลาซิโอปัดออกไป ต่อด้วยลูกยิงทรงพลังแม้จะติดเซฟ แต่ทำให้เดอะคอปฮือฮาระดับหนึ่ง ก่อน สี่สิบห้า นาทีแรกจะจบลง เสียงตะโกนบรูโน่บรูโน่กึกก้องไปทั่วสนาม และเมื่อเริ่มครึ่งหลังไปแล้ว ความตื่นเต้นในตัวบรูโน่ยังไม่จางหาย เกิดช็อตที่เขาพยายามชิปแบบเหนือชั้นในกรอบเขตโทษ ซึ่งลูกบอลมันข้ามคานออกไปแค่นิดเดียว หนุ่มจากเมืองน้ำหอมแสดงฝีเท้าออกมาได้อย่างโดดเด่นตลอด เจ็ดสิบสาม นาทีที่อยู่ในสนาม วันนั้นเขาทำให้แฟนบอลประทับใจมากๆ ถึงขั้นว่าสามารถเอาธงทีมชาติฝรั่งเศสมาปักตรงกลางสนาม แล้วร้องเพลงชาติฝรั่งเศสตามก็ยังได้ หากเป็นสิ่งที่เชรูต้องการ แม้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่ก็ถูกกลบด้วยฟอร์มของบรูโน่เชรู เดอะคอปบางรายออกจากสนามพร้อมรู้สึกสบายใจที่ว่าทีมรักของเขาได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ตามหาแล้ว เขาน่าจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลย ลองคิดดูสิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนที่มีเขาลงเล่นโดยที่ยืนสนับสนุนโอเว่นอยู่ด้านหลังทุกสัปดาห์ เขาคือคนที่เราตามหาอยู่เลยล่ะ นั่นคือเสียงจากแฟนบอลรายหนึ่งที่เห็นเชรูร่ายมนต์จนโดนใจ แต่เรื่องน่าเศร้าที่หลังจากนั้นเชรูไม่สามารถเป็นอย่างที่หลายคนหวังได้ลิเวอร์พูลได้ชูโทฟี่ลีกคัพในฤดูกาลนั้นก็จริง แต่สำหรับดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ ผลงานลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด หนึ่ง ประตูทุกรายการ มันเต็มไปด้วยความคาดหวังที่ไม่เกิดขึ้นจริงมากมาย ทว่าโอลิเย่ก็ยังยืนกรานหนักแน่นว่า บางทีเขาต้องใช้เวลาเพื่อปรับตัวอีกหน่อย ก็เหมือนกับนักเตะฝรั่งเศสคนอื่นๆที่มาก่อนเขาแหละ เขาคงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย จำฤดูกาลแรกที่อาร์เซนอลได้ไหมล่ะ ทุกคนเอาแต่หัวเราะใส่โรแบร์ต ปีเรส มกราคม สองพันสี่ เชรูฟื้นคืนชีพเหมือนได้เกิดใหม่ เขาผลิตสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลูกยิงนำชัยพาลิเวอร์พูลบุกชนะเชลซีที่เดอะบริดจ์ สองสัปดาห์ให้หลังยิงใส่วูฟในเกมบุกแชร์แต้มที่โมลินิวส์ และอีก สาม วันต่อมาเขาทำสองประตูในเกมชนะนิวคาสเซิลบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบสี่ มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่เขาทำได้ สี่ ประตูจาก ห้า เกม ทว่าเปลวไฟที่ลุกโชนในช่วงนั้นกลับเปล่งประกายอยู่ได้ไม่นาน พลันที่ราฟาเอลเบนิเตสเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีม เชรูก็ถูกปล่อยยืมตัวทันที หนแรกกับมาร์เซย์และหนสองกับบอร์โด แล้วเซ็นถาวรกับแรนส์ซึ่งเป็นสโมสรสุดท้ายในอาชีพ ตลอดสี่ฤดูกาลที่เชรูอยู่ภายใต้สังกัดลิเวอร์พูล มีแค่เวลาหนึ่งชั่วโมงเศษในวันนั้นกับลาซิโอ ที่เขาดูเหมือนเป็นซิเนดีนซีดาน คนต่อไปจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ